กับแม่เมืองเป็นอะไรกันคะ
พี่กับแม่เมือง
เธอกับฉันเราเป็นอะไรช่วยบอกฉันทีอยากรู้สายตาที่เธอมีให้กัน มันหมายความ
มีแฟนมาแล้วกี่คน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Omega Channel ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง โนบิตุ๊ด Channel นะคะ วันนี้เราก็จะมาตอบคำถาม Q&A นะคะ แล้ววันนี้นะคะน้องๆก็ถามคำถามมาเยอะมากเลยค่ะ ก็เป็นคำถามเกี่ยวกับแม่เมืองค่ะ ไม่ใช่คำถามเกี่ยวกับพี่นะคะ แต่ก็มีเกี่ยวกับพี่บ้างนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มที่คำถามแรกกันเลยนะคะ ก็พี่อายุเท่าไหร่คะ อายุ 21 จะ 22 แล้วนะคะ พี่ก็เรียนอยู่ปี 3 แล้วนะคะ จริงๆก็อยู่ปี 4 แล้วแหละ แต่พี่ซิ่วมาปี 1 เนาะ แล้วก็พี่เป็นผู้หญิงใช่ไหมคะ หนูคิดว่าไงอะดูหนวดค่ะ ดูหน้าค่ะ แต่พี่ก็เข้าใจนั่นแหละว่าพี่สวยนะคะ แล้วพี่เป็นก็เป็นเหมือนผู้หญิง แขนก็เล็กนะคะ ตัวก็เล็กนะคะ ไหล่ก็แคบนะคะ ดูสิ โอ้ นั่นแหละพี่ก็เหมือนผู้หญิงนะคะ ออกไปข้างนอกก็พี่เป็นทอมหรือเปล่าอะไรเงี้ย จริงๆพี่ไม่ได้เป็นทอมนะคะ พี่เป็นผู้ชายหรือว่าเรียกว่าเป็น ตุ๊ด เป็นกระเทยอะไรอย่างงี้ก็ได้ค่ะ เนาะ แล้วก็มาจาก TikTok พี่อยู่จังหวัดอะไร มาจาก TikTok เหรอคะขอบคุณนะคะ พี่ก็อยู่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ แต่จังหวัดที่พี่อยู่ตอนนี้นะคะ ก็คือจังหวัดเชียงรายนะคะ พี่มาเรียนที่เชียงรายนะคะ แล้วพี่ชอบสีอะไร พี่ชอบสีเหลืองนะคะ พี่รู้สึกว่ามันสวยดีอะคน คือแบบมันเข้าใจ feel แบบคุมะไหมอะมันดูแบลๆมันดูน่ารักอะเธอ มันดูใสๆอะนะคะ แล้วก็พี่เป็นติ่งของใครคะ พี่เหรอคะพี่ชอบอีป๋อนะคะ พี่ชอบอีป๋อกับเซียวจ้านะคะ คือแบบเขาสองคนหล่อมากเลยอะทุกคนเข้าใจ feel ไหมเราเป็นสาววายตัวเล็กๆอะทุกคนแล้วเราก็ชอบแบบให้ผู้ชายสองคนรักกันอะเธอแต่ถ้าเขารักเรามันก็จะดีมากเลยนะคะ นี่แล้วก็มาคำถามต่อไปนะคะ พี่เล่น TikTok มาแล้วกี่ปีเธอฉันยังเล่นไม่ถึง5เดือนเลยนะคะ เราเพิ่งเล่น ได้ประมาณ1เดือนเกือบ2เดือนนะคะ ทุกคนก็เล่นพร้อมๆกับแม่เมืองนะคะ แล้วต่อไปนะคะ พี่เป็นชายหรือหญิงนะคะ อีกแล้วนะคะคำถามนี้พี่เป็นกระเทยนะคะ หรือว่าเรียกว่าแบบสาวประเภท2ก็ได้นะคะ <laughs> มีนมผมยาวโอเคไหมคะแล้วก็คำถามต่อไปนะคะ พี่เป็นตุ๊ดนานยัง
พี่เป็นตุ๊ดนานยัง
พี่เป็นตั้งแต่เด็กแล้วค่ะ พี่ตั้งแต่พี่เกิดมา พี่ถือกำเนิดเกิดมาบนโลกใบนี้นะคะ พี่ก็เป็นแบบนี้เลยค่ะ ทุกคน คือเราเกิดมาแล้วเราแบบคิดว่าเราสวยเลยนะคะ เนี่ยก็ขอเท้าความนะคะว่าตอนเด็กพี่เนี่ยคืออยู่ตอนอยู่บ้านคนเดียวใช่ปะพี่ก็จะแบบไปล็อกประตูให้หมดเลยอะคือทุกคนไม่อยู่บ้านใช่ไหมเขาไปทำงานกันหมดพี่ก็ล็อกประตูให้หมดเลยจ้าเดินเข้าไปในห้องพี่สาวจ้าเอาลิปมันเปลี่ยนสีอะทุกคนทาทาทาค่ะ แล้วก็เอาผ้าขนหนูอะมาพันหัวแล้วก็ทำแบบเนี้ย แล้วมันจะได้ดู feel แบบเจ้าหญิงนางเงือกเอยกรอยใจเอยนะคะ มันให้ feel แบบว่าเราสวยมากแล้วเราก็จะเดินเขย่งเท้านะคะ พี่ก็จะเดินเขย่งเท้ารอบบ้านเลยจ้า เสร็จแล้วก็เอาผ้าขนหนูเนี่ยไปไว้แล้วก็ลิปไปไว้แล้วก็แบบเอามือถูถู อย่างเงี้ยทุกคนพี่คิดว่ามันจะหายใช่ไหมแต่พี่ไปตลาดเท่านั้นแหละปากแดงจังเอาลิปมาทาหรอ เมื่อก่อนคือไม่กล้าไงทุกคนแต่ตอนนี้ก็คือแบบเชิดนะคะแล้วก็คำถามต่อไปนะคะนี่เลยคำถามเยอะมากพี่วายรู้จักกับแม่เมืองได้ยังไงมีแฟนยังบ้านอยู่จังหวัดอะไรความฝันตอนเด็กๆอยากเป็นอะไรนะคะความฝันตอนเด็กๆนะคะพี่อยากแบบอยากเป็นคุณครูอะทุกคนเข้าใจไหมเหมือนโดนปลูกฝังมาว่าแบบทุกคนต้องเป็นครูทุกคนต้องเป็นแบบข้าราชการอะไรเงี้ยคือมันชีวิตมันจะดีมากแต่ตอนนี้ก็คือไม่ได้อยากเป็นครูนะคะทุกคนแล้วบ้านอยู่จังหวัดอะไรบ้านอยู่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะเป็นคนเหนือนะเจ้าแล้วก็พี่มีแฟนยังนะคะทุกคนพี่วายรู้จักกับแม่เมืองได้ยังไงอันนี้ต้องให้เจ้าตัวมาเล่าด้วยปะคะเดี๋ยวคุณพี่ก็จะเสกแม่เมืองออกมานะคะ3 2 1อุ้ยมาแล้วค่ะทุกคน
มีอยู่นี่ได้ยังไงอ่ะ
ก็เพราะว่าเราเสกมาเองนะคะคุณแม่
ขอเลยก่อนนะคะหนึ่งครั้งก่อนจะพูดอะไรออกมานะคะ
หนึ่งแมตช์หวานๆนะคะพี่วายรู้จักกับแม่เมืองได้ยังไงอะเราสองคนรู้จักได้ยังไงเล่าค่ะแม่
จริงๆมันนานมากเลยนะนานจนจำไม่ได้แล้วอ่ะให้เธอเล่าแล้วกันเนาะ
อ๋อโอเคนะคะก็จริงๆตอนแรกนะคะตอนที่แบบสมัยเฟชชี่ใหม่ๆนะคะพวกพี่ก็แบบคือไม่ได้รู้จักกันอะคือแบบก็เห็นนางเนี่ยคือ
ตอนพี่เห็นเขาครั้งแรกพี่ก็มองว่าแบบพี่ไม่อยากเป็นเพื่อนกับเขาอะคือมองแล้วเฉยๆแบบอะไรอะคือก็ไม่ได้คิดอะไรอะทุกคนคือก็คนคนหนึ่งที่แบบว่าคนนี้ก็แบบ
อยู่ร่วมคณะ
อยู่ร่วมคณะไม่ได้แบบว่าต้องมาเป็นเพื่อนกันไม่ได้รู้สึกว่าอยากเป็นเพื่อนด้วยช่วงแรกนะ
ใช่แต่พี่รู้สึกว่าเขาคนนี้ทำไมรู้จักคนในคณะเยอะจังเลยเดินไปไหนรุ่นพี่รุ่นน้องจ้ารู้จักหมดจ้าเดินไปเดินมาเดินไปเดินมา
ฮอตเรียกได้ว่าฮอต
คนใช่ฮอตคนนั้นก็รู้จักคุณแม่คุณพี่คุณแม่คุณพี่โอ้โหรู้จักหมดนะคะคือนางเมาส์มอยได้กับทุกคน
ถ้าเปรียบเทียบง่ายๆนะ100 คนอะรู้จักไปแล้วประมาณ80
ใช่คือเธอคนเนี้ยคือแบบรู้จักหมดเลยค่ะ
อืม
รู้จักทั้งตึกนะคะ
เออ
แล้วคำถามต่อมานะคะก็จะเป็นคล้ายๆคำถามเดิมทำไมถึงทำ YouTube พี่อายุเท่าไหร่นะคะพี่อายุ21จะ22นะคะแล้วก็ทำไมถึงทำ YouTube ใช่ไหมคะก็พี่ทำเพราะว่าพี่อยากดังค่ะเอาโอเคครับตอบง่ายๆคือพี่อยากดังเลยค่ะ
อุ๊ย อยากดังเหมือนกันเลยค่ะ
ใช่ค่ะแล้วคำ
อะไรอ่ะแม่เมืองเป็นอะไรพี่กับแม่เมืองเป็นอะไรกันคะ
เธอกับฉันเราเป็นอะไรช่วยบอกฉันทีอยากรู้สายตาที่เธอมีให้กัน มันหมายความว่า
พูดดีไหมอ่ะ
ไม่กล้าพูดอ่ะทุกคน
งั้นพี่ให้เขาพูดค่ะ
ก็ พี่กับแม่เมือง เป็นเพื่อนกันนะคะโอเค
เฮ้ พวกเธออย่าหาว่าฉันเป็นแฟนกันนะไม่จริงไม่จริงฟ้าผ่านะคะ
โอ้ ไม่ได้ สำหรับ คอมเมนต์ที่แบบจิ้นพี่สองคนนะคะไม่ได้นะคะทุกคนผู้หญิงกับผู้หญิงผมยาวกับผมยาวอยู่ด้ว้ยกันไม่ได้นะคะดูเล็บด้วยค่ะดูผมนะคะโอเคเนาะคำถามต่อไปนะคะพี่ทั้งสองคนมีแฟนมาแล้วกี่คนคำถามนี้ฉันเศร้ามากเลยอะคุณแม่
ไม่ได สำหรับตัวพี่นะพี่มีแฟนมาแล้วเป็นเรียกว่าแฟนได้เลยใช่ไหมก็3 คนอ่ะ
เห็นไหมแม่เขาสวย
แล้วเธอล่ะ
ฉันเหรอ ยังไม่มีค่ะสักคนเลยนะคะเพราะว่าแบบที่เรียกว่าแบบใช่
Virgin
virgin เป็น
โอเค
สาวบริสุทธิ์นะคะ
ก็ขอพื้นที่ตรงนี้นะคะโปรโมทว่าใครที่ชอบผู้ชายมีหนวดนะคะก็ติดต่อแฟนติดต่อเพื่อนคนนี้ได้เลยนะคะ
ไม่ใช่นะทุกคนหนวดคือเรามาแปะเฉยพี่เอามาแปะเฉยๆเอามาแปะเนี่ยมันไม่ใช่หนวดจริงนะลองจับดูสิ
Signature อุ้ย
มันเป็นของปลอม
ใช่จริงๆแล้วคือผู้หญิงเนาะ
ไม่ใช่ของจริง เราคือผู้หญิงแล้วต่อไปพี่คิดว่าแม่เมืองสวยหรือเปล่า
ว่าไงสวยไหมคะ
แม่เมืองก็ต้องสวยอยู่แล้วนะคะเพราะว่าผู้ติดตามระดับนี้อะไรขนาดนี้นะคะใช่ไหม
โอเค แต่ผู้ติดตามพี่เยอะขนาดเนี้ยจริงๆพี่ก็เล่นมาแค่2 เดือนกว่าๆเนาะเราเพิ่งเล่นเนาะ
จริงจริงคือแบบประมาณ
เราเป็นดาวใหม่ที่มาแรงอ่ะ
เดือนสองเดือนนั่นแหละถึง2 เดือนหรอ
ไม่ถึง2 เดือนประมาณเดือนกว่านะคะ
ไม่ถึงประมาณเดือนกว่าเกือบ2 เดือนนะคะแล้วก็แม่เมืองจะคลอดตอนไหนนะคะทุกคน
เป็นที่แรกที่พี่จะบอกนะคะว่าตริงตรงนี้ค่ะ
โอเมก้าชาแนลอีกแล้วนะคะทุกคน
คลิปมันจะ 25 นาทีแต่ว่าพี่บอกไว้หมดเลยว่าคลอดยังไงเนาะ
ใช่ค่ะแม่เมืองท้องจริงไหมก็ไปดูที่เดิมเหมือนเดิมนะคะทุกคน
แล้วก็อีกหนึ่งคำถามมาที่แบบว่าคนถามกันมาเยอะเยอะมากเยอะมากๆเลยคำถามนี้คือเยอะมากๆคือเธอคิดอะไรกับฉันหรือเปล่า
พี่เคย โอ้ย
บอกมาบอกท่านผู้ชมไปเลย
โอ้ยเราไม่กล้าบอกอ่ะ
บอกมาได้เลยว่าเธอคิดอะไรกับฉันอยู่
ก็จริงๆอ่ะมันเป็นความรู้สึกลึกๆข้างในนะคะที่รู้สึกกับแม่เมืองนะคะก็แบบเขินนะแม่แล้วไม่กล้าบอกเอาจริงๆคือแบบ
เธอบอกฉันได้เลยว่าเธอรู้สึกไงกับฉัน
ฉันเขาถามว่าชอบไหมใช่ไหมคะก็พี่ก็ชอบแม่เมืองนะคะก็ชอบที่เขาเป็นเขานะคะชอบที่แบบพี่เขาตลกนะคะพี่เขาน่ารักนะคะ
แบบเพื่อน
แล้วก็เป็นเพื่อนกันอย่างเงี้ยแหละค่ะโอเคนะคะทุกคน
หมายถึงว่าเขาชอบพี่ที่พี่เป็นคนแบบนี้แต่ว่าชอบแบบเพื่อนนะคะไม่ได้ชอบแบบแฟนนะคะ
ใช่ แบบเพื่อนนะคะทุกคนไม่ได้เป็น
อย่าไปหาตัดต่อกันแล้วลง TikTok นะ
<laughs> ไม่ได้นะทุกคนแล้วก็คำถามต่อไปพี่เนี่ยเป็นคนนิสัยยังไงนะคะเขาบอกว่าให้เพื่อนตอบคุณแม่ก็ต้องตอบ
โอเค นิสัยยังไงหรอเดี๋ยวให้ตอบ2 คนละกันพี่กับแฟนพี่เนาะที่อยู่ใกล้ใกล้เขาเนาะ
โอ้
สำหรับตัวพี่นะเขาเป็นคนที่ขี้เกรงใจคนขี้เกรงใจแล้วก็คิดดูนะทุกคนแม้แต่การจะหยิบน้ำกินในห้องพี่ยังบอกว่าขออนุญาตกินจะเข้าห้องน้ำก็ขอเข้าห้องน้ำจะขอนู่นขอนี่คือขอทุกอย่างแบบโอ้ my god คือเราสนิทกันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวให้แฟนพี่มาตอบนะคะ
โอเค อุ๊ยเขาก็โผล่มาแล้วนะคะทุกคนก่อนนี้ก็คือแฟนของแม่เมืองนะคะอ่ะเธอคิดว่าฉันเป็นคนยังไงนิสัย
สำหรับพี่นะครับพี่ว่าพี่วายเป็นคนแบบไม่ค่อยกล้าแสดงออกครับเป็นคนแบบขี้อายอะไรอย่างเงี้ย
เห็นเขาตลกเงี้ยลึกๆเขาเป็นคนขี้อายนะ
ใช่ บางครั้งอะไรอย่างเงี้ยครับเขาจะพูดมาเขาก็แบบไม่กล้าพูดเต็มเสียงแบบพูดอยู่ในคอแบบอ้อแออ้อแออย่างเงี้ยครับพี่ว่านี่อาจจะเป็นแบบจุดหนึ่งของพี่วายที่แบบต้องแก้ไขอะไรประมาณนี้ครับส่วนนิสัยพี่ว่าพี่วายอย่างที่พี่เมืองบอกอะครับ
เออ ไม่มีพิษภัย
เป็นคนใช่ไม่มีพิษภัยแล้วก็เป็นคนเกรงใจมากครับ มากด้วยครับ มีครั้งหนึ่งอะครับเราไปเที่ยวด้วยกันนะครับ แล้วรถพี่ไวสตาร์ทไม่ได้ พี่ไวไม่ยอมปิดรถอะคิดดูดิ เพราะแบบกลัวพี่สตาร์ทให้อะ
ต้องเล่าก่อนว่าเราจะไปกินไก่ทอด
ใช่ จะไปกินไก่ทอด
แล้วเขาก็บอกว่าไม่กินแล้วดีกว่า
ใช่ แล้วสรุปเพราะว่าเขาไม่กล้าสตาร์ทรถอะเขาไม่อยากใช้พี่สตาร์ทรถให้อะคิดดูดิเวอร์มาก
ไม่คือเราก็เกรงใจเขาไงทุกคนเข้าใจปะ
คิดดูนะ แค่สตาร์ทรถอะ
เธอมันเป็นแบบสตาร์ทมือไงแล้วแบบคือมันจะต้องสตาร์ทแบบด้านข้างแล้วมันสตาร์ทยากไงแต่เขาก็สตาร์ทง่ายนะคะแต่พี่อะสตาร์ทไม่เป็นโอเคไปทุกคนอ่ะเราก็จะไปส่งพี่ต้นกล้าแล้วนะคะ
แบตหมด อืม
ก็จะเหลือพี่อยู่คนเดียวแล้วนะคะก็เราเดินทางมาที่คำถามสุดท้ายแล้วนะคะทุกคนคำถามสุดท้ายน้องคนนี้ก็ได้ถามอยู่ว่าเล่าเรื่องที่พี่ประทับใจที่สุดแทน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 ก็คือการที่พี่เนี่ยหาเงินเองตั้งแต่แบบอยู่ม.ปลายอ่ะทุกคนตั้งแต่ม.4 นะคะแต่จริงๆอ่ะต้องเล่าก่อนว่าพี่หาเงินเองอ่ะตั้งแต่สมัยม.ต้นแล้วอ่ะคือตอนม.ต้นเนี่ยเราก็เอาซื้อสบู่นู่นนั่นนี่มาขายเรื่อยๆอะไรเงี้ยเราไม่ได้ทำจริงจังพี่ไม่ได้ทำจริงจังนะคะแต่พี่มาทำจริงจังตอนขึ้นม.4 พี่ก็เริ่มขายกางเกงอะไรเงี้ยไปเป็นตัวแทนเขาไปเป็นตัวแทนฟรีนะคะทุกคนแล้วก็พี่ก็โพสต์ขายนู่นนั่นนี่ก็ขายได้เสร็จแล้วก็ซื้อโทรศัพท์เองซื้อนู่นนั่นนี่เองแล้วพอขึ้นมหาลัยเงี้ยพี่ก็ส่งตัวเองเรียนนะคะจ่ายค่าเทอมเองเนาะก็จะมีเป็นบางเทอมนะคะที่แบบสมมติว่าพี่ไม่มีจริงๆหรือว่าแบบพี่ผ่านมรสุมอะไรมาอย่างเงี้ยเดี๋ยวพี่จะไปทำคลิปเล่านะคะว่าพี่ผ่านมรสุมมาได้ยังไงเนาะขาดทุนหลายแสนมากเสร็จแล้วทีนี้จุดเนี้ยพี่ก็รู้สึกว่าแบบภูมิใจมากแล้วอ่ะที่พี่แบบผ่านอุปสรรคมาได้มากมายนะคะแล้วอีกเรื่องนึงที่พี่ภูมิใจมากที่สุดแล้วก็รู้สึกว่าแบบประทับใจมากที่สุดก็คือการมีเพื่อนดีๆแบบแม่เมืองนะคะเพราะว่าพี่รู้สึกว่าเพื่อนหายากมากเลยนะที่แบบจะใจกับเรามากขนาดนี้นะคะทุกคนคือเขาเป็นคนที่ใจมากกับพี่นะคะคือแบบเราไปไหนเราไปกันนะคะกินอะไรก็คือกินอยากไปเที่ยวก็คือไปเที่ยวไปเที่ยวด้วยกันแล้วแบบทุกคนคือมันจะมีใครสักกี่คนที่แบบเฮ้ยเราบอกว่าจะไปเที่ยวที่เนี่ยเราก็ไปด้วยกันแล้วแบบเราทำคลิปอะเราก็ทำด้วยกันบ้าๆบอๆกันสองคนอะทุกคนคือคนอื่นไม่กล้าถ่ายพี่เว้ยแต่แม่เมืองอะนางกล้าถ่ายให้ทุกคนลองคิดดูสิแบบบางคนก็บอกให้พี่ไปถ่ายนะแต่แบบเขาก็ไม่กล้าถ่ายพี่ก็ไม่แบบไม่กล้าให้เขาถ่ายเนาะแต่กับแม่เมืองคือนางถ่ายให้ทุกสถานการณ์แล้วก็แบบช่วยพี่คิดคอนเทนต์คิดนู่นนั่นนี่แล้วแบบในจะเรื่องการเรียนนะคะทุกคนคือเราสองคนเนี่ยก็คือแบบคอยนั่งติวกันอะไรอย่างเงี้ยก็คอยบอกกันนี่นะคะก็จะฝากไว้กับน้องๆนะคะว่าการมีเพื่อนดีเนี่ยคือดีที่สุดแล้วคือกว่าเราจะหาเพื่อนดีได้เนี่ยเราต้องรักษาให้ดีที่สุดนะคะเวลามีอะไรเนี่ยที่แบบเหมือนรู้สึกว่าฉันไม่โอเคกับเธอจุดเนี้ยก็บอกกันเพราะว่ามันยังไงอะสำหรับมิตรภาพเนาะคือเราอะต้องถามเขานะคะว่าคือเขาเป็นยังไงเขารู้สึกยังไงกับเราเรารู้สึกยังไงกับเขาเราก็บอกไปตรงๆเลยนะคะอย่ามาแบบไม่พูดไม่บอกไม่พูดไม่บอกแล้ววันหนึ่งอะจะรู้สึกว่าแบบเหมือนเราสองคนจะเกลียดกันไปเลยนะคะดังนั้นมีอะไรก็ให้บอกนะคะทุกคน Q&A ของพี่ก็มีแค่นี้นะคะทุกคนแล้วพี่ก็ฝากติดตามพี่ได้ที่ Facebook แล้วก็ Instagram นะคะแล้วก็กด Subscribe YouTube ของพี่นะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะติดตามดูคลิปต่อๆไปของพี่นะคะว่าพี่จะมาทำอะไรนะคะทุกคนยังไงวันนี้ก็บ๊ายบายแล้วนะคะทุกคน